พลิกชะตาชายาสยบแค้นตอนที่ 64 ยืมดาบฆ่าคน ในห้องจัดงานเลี้ยงนางกำนันยังคงเดินให้บริการเติมผลไม้รวมทั้งของทานเล่นและชงชารินไวน์ให้แก่เหล่าฮูหยินและบรรดาบุตรสาวของขุนนางมิหยุดบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาเช่นนี้มันมิง่ายเลยที่จะลอบลงมือทำร้ายใครสักคน หลี่ซื่อมองดูนางกำนันผู้นั้นที่กำลังรินไวน์ผลไม้ให้อันหลิงเกอและทำการเปลี่ยนผลไม้ใหม่เข้าไปแทนที่ก่อนที่จะถอยกลับออกมาอย่างสุภาพโดยมิมีความผิดปกติอันใดในระหว่างกระบวนการทั้งหมด จากนั้นหลี่ซื่อนางแซงทำเป็นมิสนใจเดินผ่านอันหลิงเกอไปแต่ก็ทันเห็นอันหลิงเกอหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาดื่ม ส่วนอันหลิงอีมิรู้แผนของแม่ตนเองแต่เมื่อเห็นใบหน้าท่าทีนั้นของหลี่ซื่อก็รู้โดยทันทีว่าคืนนี้อันหลิงเกอจะต้องติดกับตามแผนแม่ของตนอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้เช่นนั้นนางจึงรู้สึกอารมณ์ดีมากพลางชมการแสดงบนเวทีและพลางสังเกตการเคลื่อนไหวของอันหลิงเกอไปด้วย หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วยามใบหน้าของอันหลิงเกอก็แดงระรื่นขึ้นดวงตาก็เริ่มพร่ามัวเล็กน้อย อันหลิงเกอที่กำลังจะเอื้อมมือไปหยิบผลไม้เคลือบน้ำตาลที่อยู่ตรงหน้าแต่ผลไม้เคลือบน้ำตาลนั้นก็กลิ้งหลุดจากมือของนางและตกลงไปบนเสื้อผ้าของนางเป็นเหตุให้ทิ้งรอยเปื้อน เมื่ออันหลิงเกอเห็นเยี่ยงนั้นคิ้วของนางก็ขมวดขึ้น นางกำนันที่รินไวน์ให้นางก่อนหน้านั้นก็รีบสาวเท้าก้าวมาข้างหน้าทันทีโดยเอนตัวไปด้านข้างอันหลิงเกอรอฟังคำสั่งจากนางก่อนที่จะพาอันหลิงเกอลุกจากที่นั่งแล้วเดินออกไป อันหลิงเกอในตอนนี้ครึ่งเมาครึ่งตื่นจึงถูกนางกำนันพาเดินวนเข้าไปยังในพระราชวังจนในที่สุดก็ได้มาถึงตำหนักหลังแห่งหนึ่ง คุณหนูอันที่นั้นคือตำหนักของฮองเฮาเหนียงเหนียงตำหนักใหญ่ตรงกลางมีทหารยามเฝ้าอยู่เยอะมากท่านอย่าไปที่ตำหนักใหญ่ตรงกลางนั้นเจ้ากาตามบ่าวไปทางตำหนักด้านข้างดีกว่า นางกำนันกล่าวเสียงกระซิบบอกอันหลิงเกอเพื่อหลีกเลี่ยงนางกำนันผู้คุมเหล่านั้นและพาอันหลิงเกอเดินเข้าไปในห้องตำหนักด้านหลังแทน อันหลิงเกอพยักหน้าด้วยความสลึมสลือดูเหมือนจะยืนมิค่อยมั่นคงร่างนางเอนเข้าไปซบนางกำนันผู้นั้น พละกำลังของนางกำนันผู้นี้มีมิน้อยกึ่งประคองกึ่งแบกนำตัวอันหลิงเกอไปนั่งลงบนเก้าอี้นุ่มๆหลังม่าน หลังจากทำเรื่องทั้งหมดนี้แล้วเสร็จนางก็มองอันหลิงเกอที่หลับตาอยู่และกล่าวกำชับไปด้วยน้ำเสียงที่มีวางใจไปว่าคุณหนูอันเจ้ากะท่านพักอยู่ที่นี่สักครู่เดียวบ่าวจะนำซุปแก้อาการเมาค้างมาให้ท่านนะเจ้ากะ อันหลิงเกอทำราวกับว่าผลอยหลับไปแล้วหลับตาแน่นนิ่งและมิได้ตอบสนองต่อคำกล่าวของนางกำนันผู้นั้น จากนั้นนางกำนันผู้นั้นถึงได้หันหลังแล้วเดินออกไปและถือโอกาสปิดประตูอย่างเรียบร้อย เมื่อนางกำนันเดินออกจากห้องไปได้มินาน อันหลิงเกอที่นอนอยู่บนเตียงก็ลืมตาขึ้นทันที นางมองไปโดยรอบตำหนักก็ดูออกว่าได้ว่าห้องนี้หรูหราเยี่ยงนี้มิใช่รูปแบบสง่างามอย่างที่ฮองเฮาทรงโปรดและมิได้วิจิตรงดงามตามแบบของหลี่กุ้ยเฟยมันน่าจะเป็นตำหนักของนางสนมในวังสักคน อันหลิงเกอเดินไปรอบห้องอย่างเบื่อหน่ายเก็บป้ายของนางกำนันที่เพิ่งเดินมาส่งของนางเอาไว้จากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนสองคนเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบจากนอกประตู นางรีบเข้าไปหลบหลังม่านทันทีได้ยินเสียงสนทนาระหว่างชายหญิงดังขึ้นเข้ามาใกล้ทุกที นานมากเพียงใดแล้วที่ท่านมิได้มาหาข้าหรือว่ามีใจเป็นอื่นไปแล้วมิชอบข้าแล้วใช่หรือไม่ น้ำเสียงที่ออดอ้อนออเซาะของหญิงสาวนั้นเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองใจแต่ชายผู้นั้นกลับเข้ามาโอบกอดนางไว้ เรื่องนี้เจ้าเข้าใจข้าผิดไปแล้วในวังคุ้มกันอย่างแน่นหนาเสด็จพี่ก็มิได้เรียกตัวข้าเข้าวังข้าจะเข้าออกวังหลังบ่อยๆได้เยี่ยงไรฉวยโอกาสจากงานเลี้ยงฤดูใบไม้ผลิครั้งนี้ข้าจึงถือโอกาสมองหาลู่ทางมาหาเจ้าเยี่ยงนี้ข้ายังรักเจ้ามิพออีกหรือ มือของชายผู้นั้นมิได้อยู่นิ่งลูบไล้ไปตามตัวของหญิงสาวผู้นั้นเป็นเหตุให้มีเสียงหอบหายใจสั่นระรัวออกมาจากหญิงสาวและเอนพิงเข้าหาชายผู้นั้นครึ่งตัว จากนั้นทั้งสองก็นัวเนียกอดรัดกันในทันที อันหลิงเกอเมื่อได้ฟังก็หน้าแดงหูแดงอยู่หลังม่านเนื้อหาของถ้อยคำเหล่านั้นเป็นเหตุให้นางใจสั่นเต้นระรัว ตอนนี้ฮ่องเต้มีพระอนุชาร่วมบิดาแต่ต่างมารดาเพียงคนเดียวมีนามว่าติ้งอ๋องและในงานเลี้ยงฤดูใบไม้ผลิมีเพียงซูเฟยเพียงผู้เดียวเพียงเท่านั้นที่มิได้ไปเข้าร่วมงานเลี้ยงฤดูใบไม้ผลิเนื่องจากล้มป่วย เมื่อคิดได้เช่นนั้นก็ทราบได้ทันทีว่าชายและหญิงที่กำลังเกี้ยวพาราสีกันอยู่นี้คือผู้ใด นั่นคือติ้งอ๋องและซูเฟยนั่นเองที่แอบคบชู้กันมานานแล้วและได้นัดเจอกันมามิเพียงครั้งสองครั้ง วันนี้ถือโอกาสที่มีงานเลี้ยงฤดูใบไม้ผลิเลยแอบมาเล่นชู้กันที่นี่ เมื่อเห็นว่าคนสองคนที่อยู่นอกม่านยิ่งเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆและกำลังจะเดินมาที่โซฟานุ่มทางด้านนี้อหลิงเกอก็กลั้นหายใจขยับขาอย่างเงียบๆและเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง นางที่เพิ่งจะซ่อนตัวได้ติ้งอ๋องก็ได้กอดซูเฟยกลิ้งลงมาบนเตียงแล้วเสียงร้องครางดังมาจากเหนือศีรษะของนางเป็นครั้งคราวอหลิงเกอรู้สึกเขินอายเป็นอย่างยิ่ง เมื่อได้นึกย้อนถึงเหตุการณ์ในงานเลี้ยงตอนที่นางกำนัลผู้นั้นเดินถือไหววายหลิงหลงเข้ามาหานาง นางก็รู้แล้วว่าหลี่ซื่อกำลังคิดจะเล่นงานตัวเองอยู่แล้วเช่นนั้นจึงแสร้งทำเป็นดื่มไวน์จนมึนหัวเพียงเพื่อดูว่าหลี่ซื่อจะทำอันใดต่อไปกันแน่ นางคิดว่าหลี่ซื่อให้คนมาวางยาตัวเองเสียอีกและอยากจะจัดการกับความไร้เดียงสาของนางแต่ดูเหมือนว่าหลี่ซื่อจะรู้เรื่องความสัมพันธ์ชู้สาวระหว่างติ้งอ๋องและซูเฟยมานานแล้วและคิดที่จะให้นางมาพบเห็นเรื่องนี้ เพื่อให้ติ้งอ๋องและซูเฟยฆ่านางเสียเพื่อมิให้เรื่องนี้ถูกเปิดเผย แผนยืมดาบฆ่าคนเยี่ยงนี้มันช่างล้ำลึกยิ่งนักถ้ามิใช่เพราะว่าชาติก่อนตัวเองเคยเห็นไหไว้หลิงหลงมาก่อนและรู้ความลับของไหไว้หลิงหลงคงจะตกหลุมพรางของหลี่ซื่อเข้าให้แล้ว อันหลิงเกอที่มัวแต่กำลังครุ่นคิดอย่างใจลอยไปจนมิทันระวังจึงเผลอไปเตะปลายเตียงเข้าจึงเกิดเสียงจนทำให้ทั้งสองคนที่อยู่บนเตียงตกใจติ้งอ๋องรีบลุกขึ้นทันทีและกำลังจะก้มลงไปสำรวจใต้เตียงพอดีแต่จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากข้างนอกประตู ข้ามิได้มาที่นี่นานแล้วก็มิรู้ว่าสุขภาพของซูเฟยเป็นเยี่ยงไรบ้าง เสียงของฮ่องเต้ดังขึ้นนอกประตูเสียงฝีเท้าที่มั่นคงและทรงพลังเดินมาถึงหน้าประตูแล้วติ้งอ๋องมิทันตรวจดูการเคลื่อนไหวภายใต้เตียงก็รีบสวมเสื้อผ้าแล้วกระโดดออกไปทางหน้าต่าง ซูเฟยเองก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วเช่นกันสวมใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเดินออกไปหน้าประตูอันหลิงเกอฉวยโอกาสนี้คลานออกมาจากใต้เตียงเป็นเหตุให้ป้ายเอวที่แขนเสื้อตกลงใต้เตียงแค่แวบเดียวร่างของนางก็หายไปในพริบตา นางที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องก็มีร่างหนึ่งร่วงลงตรงหน้าแล้วคว้าที่เอวของนางขึ้นไปบนหลังคาและออกไปจากตำหนักหลังนั้นทันที มู่จวินฮานพาอันหลิงเกอไปยังที่ปลอดภัยแล้วถึงได้ปล่อยนางออกจากอ้อมแขนของเขาใบหน้าที่หล่อเหลาและโหดเหี้ยมของเขาในเวลานี้เต็มไปด้วยความเคร่งขรึมมองมิเห็นรูปลักษณ์ที่คุ้นเคยก่อนหน้านี้แม้แต่น้อย เจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังทำอันใดอยู่ ดวงตาหงคู่นั้นของเขาจ้องมองอันหลิงเกอเขม็งและเขาได้เม้มริมฝีปากเหยียดตรงเห็นได้ชัดว่ากำลังระงับความโกรธเอาไว้ เมื่อย้อนนึกถึงในงานเลี้ยงเมื่อเขาสังเกตเห็นใบหน้าของอันหลิงเกอแดงระเรื่อคิดว่านางคงดื่มไวน์มากไปจึงมิได้ใส่ใจใครจะรู้แค่เพียงหันไปพูดคุยกับผู้อื่นได้เพียงมิกี่คำอันหลิงเกอก็หายตัวไปแล้ว มู่จวินฮานรู้สึกถึงความผิดปกติจึงรีบค้นหาไปทั่วแม้กระทั่งใช้ความสัมพันธ์ในวังของเขาก็เอามาใช้ถึงได้ค้นหาตำแหน่งของอันหลิงเกอจนเจอ เขามิได้คาดคิดว่านางจะอยู่ในตำหนักของซูเฟยและเมื่อรู้ว่าติ้งอ่องก็อยู่ที่นี่ด้วย หัวใจของเขาเกือบจะกระโดดออกมาจากอกเพราะกลัวว่าติ้งอ๋องจะจับตัวอันหลิงเกอได้และถือโอกาสใส่ร้ายและฆ่านางทิ้งเสีย โชคดีที่เขาสามารถลอกเลียนเสียงผู้อื่นได้อยู่บ้าง จึงทำเป็นเลียนเสียงของฮ่องเต้เพื่อทำให้ติ้งอ๋องตกใจกลัวและหนีไปและหลอกล่อให้ซูเฟยออกมาถึงได้พาตัวอันหลิงเกอหลบหนีออกมาได้อย่างราบรื่น แต่มาตอนนี้เมื่อเห็นดวงตาที่ใสแจ๋วคู่นั้นของอันหลิงเกอก็รับรู้ว่านางมิได้เมาแค่จงใจแกล้งทำไปตามแผนการของผู้อื่นเพื่อมาที่นี่ก็เท่านั้นผู้หญิงคนนี้เอาตัวเข้ามาเสี่ยงอันตรายเยี่ยงนี้โดยมินึกถึงความปลอดภัยของตัวเองบ้างเลยหรือ อันหลิงเกอเงยหน้าขึ้นและเผชิญหน้ากับดวงตาที่โกรธจัดของมู่จวินฮาน อารมณ์ในแววตาของเขานั้นขุ่นเคืองและแข็งกร้าวมาก มันเป็นสิ่งที่นางมิเคยเห็นมันมาก่อนในรูม่านตาดำที่สะท้อนให้เห็นเพียงเงานางเพียงผู้เดียวเท่านั้น เป็นเหตุให้หัวใจของอหลิงเกอว้าวุ่นขึ้นมาทันใดและรู้สึกมือไม้อ่อนมิรู้จะทำเยี่ยงไรดี